มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปนะครับทีนี้ครับ ก็เอ่อเป็นเรื่อง เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นความเป็นปรากฏการณ์ที่น่าภูมิใจมากทีเดียว ชีวิตของคนเรานี้มันไม่แน่ครับ โลกนี้บ่ายโมง หรือบางทีเราเรียกว่าเข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงครับ คนคนหนึ่งที่ อพยพจากเขมรแดงนะครับหนีตายจากกัมพูชา และก็ไปใช้ชีวิตเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ที่ ประเทศอเมริกาครับ มาถึงวันนี้ปรากฏว่า เขากลายเป็น นายกเทศมนตรี เป็นผู้บริหารเมือง ของอเมริกาครับเป็นรายแรกเลยครับที่ขึ้นมา เขาเรียกว่าขึ้นมาเป็นผู้บริหารของ ประเทศอเมริกาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ นี่เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากครับ นะ อ่ะ เรื่องนี้ผมตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีการนำเสนออยู่ด้วยกันสามฉบับนะครับจากการตรวจสอบก็คือ Voice of America ข่าวสดและก็ หนังสือพิมพ์ Daily News ครับ มีเพียงแค่สามฉบับที่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ครับ ผมเลือกมาจากทางด้านข่าวสด สาเหตุที่ว่าเลือกมาจากข่าวสดนี่ก็เป็นเพราะว่านะครับ ข่าวสดได้นำเสนอข้อมูลค่อนข้างจะรอบด้านมากกว่าเพื่อนเมื่อเทียบกับ Daily News และก็ Voice of America แล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาข่าวนี้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงกันครับเหมือนกัน อ่ะผมขอเริ่มต้นจากทางด้านข่าวสดเลยนะครับ ข่าวสดรายงานอย่างนี้ครับบอกว่าชายลี้ภัยเขมรแดงปลื้มปริ่มครับนั่งนายกเทศมนตรีเชื้อสายกัมพูชาคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับ โดยสำนักข่าว เอ พี ได้มีการรายงานกระแสข่าวที่ฮือฮาในสหรัฐอเมริกาครับหลังจากที่นายโสการีเจ้า ชื่อนายโสการีเจ้าอายุเพียงแค่ สี่สิบเก้า ปีครับผู้ลี้ภัยที่รอดชีวิตจากการปกครองสุดเหี้ยมโหดของเขมรแดงหรือว่ากองทัพแห่งชาติกัมพูชาประชาธิปไตย ได้รับเลือกจากสมาชิกสภาท้องถิ่นด้วยเสียงเอกฉันท์นะครับให้ดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองโลเวลรัฐรัฐนะครับแมสซาชูเซตส์ครับ จำเพลงของ Bee Gees ได้ไหมฮะแมสซาชูเซตส์นะครับและก็เมืองนี้ก็มีความสำคัญต่อประเทศไทยด้วยนะครับนะฮะ เมืองหนึ่งถ้าเผื่อใครที่รู้ประวัติของในหลวงของเรานะฮะคือรัชกาลที่เก้านะครับ ถือว่าเป็นนายกเทศมนตรีเอเชียและก็อเมริกาคนแรกของเมืองและก็เป็นนายกเทศมนตรีเชื้อสายกัมพูชาคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาครับ โดยทางด้านนายโสการีได้กล่าวทำพิธีสาบานตนบอกว่าพระเจ้าคุ้มครองอเมริกาใช่ไหมล่ะ ผมเป็นผู้ลี้ภัยตอนนี้ได้เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองในรัฐแมสซาชูเซตส์ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะสามารถเกิดขึ้นที่ไหนในโลกได้ไหม ผมยังพยายามทำความเข้าใจอยู่เลยครับ และก็รู้สึกภาคภูมิใจมากในฐานะที่เป็น กัมพูชาอเมริกัน ตนเองได้ยืนหยัด ขึ้นมาได้เพราะ ผู้อพยพหลายช่วงอายุที่เข้ามาปักหลักลงฐานและก็สร้างเมืองสร้างเมืองนี้มานานก่อนที่ตนจะอพยพเข้ามาครับ ปัจจุบันนี้เมืองโลเวลนะครับมีประชากรกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในจำนวนนี้เป็นชาวเอเชีย ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็เป็นเมืองอันดับสองของสหรัฐที่มีชุมชนชาวกัมพูชาขนาดใหญ่นะครับ คือพูดง่ายว่าเป็นเมืองที่มีคนกัมพูชาอยู่มากที่สุดอันดับสองครับ อันดับหนึ่งนี้ถ้าเผื่อจำไม่ผิดน่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ ถ้าเผื่อผมดูข้อมูลจาก Daily News นะครับ น่าจะเป็นเมืองแคลิฟอร์เนีย อันนี้เป็นแมสซาชูเซตส์ครับ โดยทางด้านนายโสการีเปิดเผยบอกว่าพ่อของตนนี้เป็นทหารยศร้อยเอกในกองทัพกัมพูชาครับ ก็คือกองทัพของนายพลลอนนอนนะครับ แต่ว่าถูกกองทัพเขมรแดงจับตัวไปและก็ประหารชีวิตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ในช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นในระหว่างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ส่งผลให้แม่ของนายโสการีที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่ผ่านมานี่ครับ ต้อง เป็น single mom ครับ ดูแลลูกทั้งหมดเจ็ดคนเพียงแค่ตามลำพัง และก็ครอบครัวของนายโสการีต้องต่อสู้กับความหิวโหย ความอดอยาก โรคภัยไข้เจ็บ และก็ภัยคุกคามจากทุ่นระเบิดมานานหลายปี จนกระทั่งได้มีโอกาสได้อพยพไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างโดยมีสวัสดิภาพนะครับ ทีนี้ตอนที่อพยพไปนี้ก็มีความฝันที่สวยหรูนะครับ ว่าตัวเองไปอยู่อเมริกาแล้วจะเจออะไรบ้าง ก็คาดการณ์ว่าจะเจอแต่สิ่งดีๆที่อเมริกาครับ แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดครับ ในขณะที่ครอบครัวของตนเองอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัย แต่ว่าสหรัฐเองก็เป็นดินแดนแห่งประชาธิปไตยเป็นไปด้วยความระบบของการตรวจสอบและก็การถ่วงดุล รวมทั้งหลักการต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเสมอภาค ความเป็นธรรมและก็ความโปร่งใสครับ โดยนายโสการีนะครับได้เดินทางมาถึงสหรัฐตอนนั้นอายุเพียงแค่ เก้า ขวบเองครับ เดิมทีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองพิตสเบิร์ก รัฐเพนซิลเวเนีย แต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของโบสถ์คริสต์นิกายคาทอลิก ทำให้ครอบครัวนี้ตัดสินใจเปลี่ยนนะครับ นับถือศาสนาคริสต์ เปลี่ยนจากเดิมคือนับถือพุทธไปนับถือคริสต์นี่ครับ ต่อมาในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครอบครัวของนายโสการีได้ย้ายจากทางด้านเพนซิลเวเนียนะครับ มาอยู่ที่ แมสซาชูเซตส์ที่เมืองโลเวลครับ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และก็พี่ๆของนายโสการีหลายคนครับ เลือกทำงานอยู่ที่โรงงาน ส่วนนายโสการีนี่ยังเรียนหนังสือและก็ในที่สุดได้รับทุนการศึกษาจากฟิลิปอะคาเดมี่ครับ จากนั้นได้ทุนศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในคณะเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์ครับ จาก วิทยาลัย มาคาเลสเตอร์ที่เมืองเซนต์พอลรัฐมินนิโซตาครับ ก่อนจะเริ่มสู่เส้นทางการเมืองนะครับ ในเวลาต่อมาและก็ได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น และก็ท้ายที่สุดแล้วสมาชิกสภาก็มีมติเป็นเอกฉันท์เลือกคนนี้เป็นนายกเทศมนตรีครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพิธีของการรับตำแหน่งนะครับ กล่าวรับตำแหน่งในวัยเพียงแค่ สี่สิบเก้า ปีครับ โสกรีนะครับ โดยรับตำแหน่งไปเมื่อวันจันทร์ที่ สาม มกราคม ปีคศ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นี่เองครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นะฮะ ทางด้านสมาชิกก็ปรบลูกปรบมือให้แก่ทางด้านท่านนายกเทศมนตรีนะครับ เป็นเชื้อสายกัมพูชาอเมริกัน คนแรกนะครับ คนแรก นี่ฮะ นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจนะฮะ เป็นความภาคภูมิเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากครับ และก็แน่นอนนะครับ คนที่จะดีใจที่สุดไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับ ก็คือ ภรรยาครับ เขาบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายนะครับ จะมีผู้หญิงอยู่เสมอครับ และก็ผู้หญิงจะเป็นลมใต้ปีกให้แก่ทางด้านผู้ชายในทุกเรื่องนะครับ บางคนบอกว่าได้ดีเพราะศรีภรรยานะฮะ นี่เขาถึงบอกว่าได้ได้เมียดีเป็นศรีแก่ตัวครับ <laughs> ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเชื้อสายนะครับ กัมพูชาอเมริกันครับ ก็คือนายโสการีเจ้านะฮะ วัย สี่สิบเก้า ปีนะครับ อพยพจาก ประเทศกัมพูชาไป ตั้งแต่สมัยเขมรแดงยึด กรุง พนมเปญได้ครับ คุณพ่อเสียชีวิต คุณพ่อเป็นทหารยศร้อยเอก คุณแม่ต้องเลี้ยงดูลูก เจ็ด คนคนเดียวเป็น single mom ครับ และก็ได้มีโอกาสอพยพไปอยู่ที่อเมริกา จนกระทั่งวันนี้ครับ เขาได้กลายเป็นนายกเทศ นายกเทศมนตรีเมืองโลเวลในรัฐแมสซาชูเซตส์ครับ นี่คือ กว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ต้องใช้เวลาครับ กว่าที่จะพิสูจน์ให้คนอเมริกันยอมรับ แต่ว่าเขาเป็นดินแดนแห่งโอกาสนะครับ ดินแดนแห่งความเสมอภาค และก็ความโปร่งใส และก็ตรวจสอบได้ จึงให้มีวันนี้เกิดขึ้นครับ ก็ขอแสดงขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และก็เป็นกำลังใจนะฮะ ให้แก่ทางด้านผู้ลี้ภัยนะครับ อ่า เอ่ยชื่ออีกครั้งหนึ่งครับ นายโสการีเจ้านะครับ จากกัมพูชาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครนะครับที่ มีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับซึ่งเขาเองก็ เป็นสูตรต้นตำรับเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าน้ำมันเหลืองทั่วประเทศครับนี่ได้รับแรงบันดาลใจจากสมทวินอังกี้ตราต้นโพและก็เป็นสินค้าโอท็อประดับห้าดาวของตราดเลยนะครับซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยนี่ถูกใจนักแหล่ครับ ผมเองนี่ลืมมือถือนี่ยังไม่กลับไปเอานะ ถ้าเผื่อลืมน้ำมันเหลืองนี่จะต้องกลับไปเอานะเพราะว่าแม่ตอนนี้พูดง่ายว่าทั้งมึนงงศีรษะทั้งวิงเวียนศีรษะหรือว่ามีการปวดเมื่อยนี่ครับใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพนะครับ มีแห้งยาวตัวพี่น้องอยากให้ใส่อยู่ได้เด้ เมียนแท้ซื้อฝาก พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยบ้า เหยาะใส่ภาชนะเหยาะใส่ฝ่ามือและขยี้นี่ครับยกสูตรดมมันนี่มีแห้งยาวอีดีครับส่วนทวินอังกีตราต้นโพซื้ออยู่มองไหนล่ะคุณนพร ร้านคลังยาครับตรงข้ามกับโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็เรือนทวีห้าแยกวารินนะครับ นี่ผมไปเวลาไปประชุมไปประชุมกสจนะพรรคพวกก็จะถามเอาน้ำมันเหลืองมาเยอะบ่คุณนพรนะท่านนะครับเอาจะขวดแนวท่านนะนี่ก็มีทางด้าน กรรมการด้วยกันนะครับขอซื้อเป็นโหลเลยนะครับน้ำมันเหลืองนะครับบอกว่าจะไปใส่แม่มักหลายท่าน <laughs> เอาขอบคุณนะครับผม ส่วน Easy ทีนี้ครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับสามารถเลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า อี แซด ไอ อยู่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบิน สสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็เรือนทวีห้าแยกวารินร้านสารักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ อ่ะขอบคุณถ้าเผื่อใครที่ไปเลือกซื้อนะฮะ Easy สินค้าของไทยเราครับ และก็เป็นสินค้าไทยที่มีคุณ